น้องครับผมเหลืองหุยเลยครับผมใกล้ละใกล้แล้วครับปลาดุกกับปลาขาวครับผม มื้อนี้จวดๆเลยปลาดุกปลาขาวพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ พี่น้องครับผมเดี๋ยวสิมาเอาหน่อไม้หวาน ไป ต้มกินกับ ใกล้แล้วครับบงหน่อไม้บงหวานครับพี่น้อง สอง สาม บงหวานครับผมไป ครับ สามนอแล้ว ครับผมนี่ไม้บงหวานเอาไป ครับผม หาหน่อไม้ ไปทำการ ต้มกินกับปิ้งปลาครับพี่น้องครับได้ไปได้ปลาดุกมาแล้วเดี๋ยวสิ เอาหน่อไม้โอ้อันนี้สูงแล้วครับ ปลูกไว้2 ปีได้กินแล้วพี่น้อง ผลบ่มาคือครับเนี่ย มันพันออกครับผมออกแต่บ่ออกหลายอยู่ ได้ละสองนอสามนอ โอ้อันนี้สูงแล้วพี่น้อง คือสูงไวแท้ สูงก็เสียเอาครับผมเอาไปต้มมัน ก็ใหญ่แล้ว ครับ ได้สี่แล้วครับผม มันบอกยังบ่ออกหลายพี่น้องเพราะว่ามันฝนบ่ทันตกครับ โอ้เอา นี่ มันนี่สูงแล้วครับ ผม ไม้บงหวานครับบ่ต้องต้มนานแค่ ลวกก็ได้แล้วครับ แค่พอละแค่นี้ก็พอครับผมกินบ่หมดแล้วครับ ไป เดี๋ยวจะไปทำการปิ้งปลานึ่งข้าวเหนียวตำเจียวลวกผักต้มหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ผม ครับผมมื้อนี้นิยมบ้านทุ่งสิพามาทำเมนูง่ายๆเด้อครับผมพี่น้องครับ นี่ ตำลึงทองครับยอดตำลึงทองเสียมมานึ่งครับแล้วก็ ไอ้ผักบุ้งครับผม หน่อไม้บงหวานครับพี่น้องไปเอามาแล้วครับ ตำเจียวพริกแดงมื้อนี้ครับเตรียมเครื่องก่อนครับ พอดีไปได้ปลาขาวมาครับผมไปหว่านแหได้ปลาขาวได้ปลาดุกมานำตัวหนึ่งครับผม อันนี้ปลานิลจากบ่อครับผมบ่พอเดี๋ยวต้องย่างเพื่อน้องเมียวเหมียวนะครับ ครับวัตถุดิบมื้อนี้มีสิย่างปลาตำน้ำแจ่ว แล้วก็ต้มหน่อไม้หน่อไม้บงหวานครับผมนี่โอ้แกงกระแซบด้วยครับพี่น้อง นี่ครับลวกผักครับนึ่งผักครับผม เตรียมเครื่องเดี๋ยวสินึ่งข้าวเหนียวครับอุ่นข้าวเหนียวครับผม เดี๋ยวผมสิทำการนึ่งข้าวเหนียวครับ ก่อไฟพี่น้องครับผมครับผมทำการอุ่นข้าวเหนียวครับพี่น้องครับผม อยู่บ้านทุ่งบ้านนาคือเก่าพี่น้องครับผม มื้อนี้ทำการขายชานมเย็นมาแล้วก็เลยมา นี่แหละครับ ทำกับข้าวกับน้ำครับผม อยู่บ้านทุ่งบ้านนาครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม ทุ่งนาครับผม ตอนนี้เวลาบ่าย 3 กว่า 4 โมงแล้วพี่น้อง วันเสาร์ครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนู ไปเฮ็ดเมนูกันครับผม ครับผม ตำน้ำพริกก่อนครับพี่น้อง ใส่กระเทียมพริกครับผม แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยพี่น้อง แต่ว่าสูตรของผมมื้อนี้ผมสิใส่น้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าจวดๆ พี่น้อง ครับผม เผ็ดครับผม บีบบักนาวใส่เลยครับ จะจวดๆ เปรี้ยวจักหน่อย เอา น้ำจิ้มน้ำพริกปิ้งปลาครับผม นี่ครับ น้ำปลาร้าครับผม เนี่ย ผมสิใส่น้ำปลาร้าเด้อครับ จั่งกินนัว เล็กน้อย ครับผม น้ำปลาจักนิดนึงเพิ่มความหอมครับพี่น้อง แต่ว่าผมเนี่ยครับ นี่ใส่ใบมะกรูด สิหอม สูตรใบมะกรูดครับผม ผมใส่น้ำปลาร้า เข้าจวดจวด เรียบร้อยครับพี่น้อง ผมยังหลายผงนัวผมใส่แล้วครับ ใส่ไปก่อนพร้อมกับพริกกับเนี่ย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวครับผม ผมสินึ่งเอาครับผม หน่อไม้หวานผม บงหวาน นี่ครับผม ใส่หวดเลยครับ หน่อไม้บงหวาน แล้วก็ผักที่ผมเก็บมาแล้วครับ ใส่เลยครับผม นึ่งเอาครับ มันจั่งสิหวานครับผม นี่ เดือดเดือดครับผม นี่ ปิดฝาไว้ก่อนมันเนี่ย แป๊บเดียวแหละครับ ยุบแล้วเราบ่ต้องนึ่งนานมากครับ มันสิเละครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาขึ้นจานครับ สุกแล้วครับผม ครับผม พี่น้องครับผม ปิ้งปลาขาวครับผม นี่แหละ กับลวกผัก ต้มหน่อไม้ครับผม นึ่งหน่อไม้ครับ ปลาขาว หว่านแหมาครับพี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม โอ้ย ปลาดุกนาเนื้อแน่นเป๊กเลยครับ นี่นะ ยอด สุดยอด มันจวดจวดเลยครับ ปลาขาวน้อย บ่ต้องใส่ขี้ครับ บ่ต้องเอาขี้ออก ขี้ขมอำลำเลยพี่น้อง ครับผม มาได้ครับ ปิ้งปลาดุก สวัสดีครับพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เฮ็ดมามื้อนี้ครับผม ปิ้งปลาขาวกับปิ้งปลาดุกครับผม มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ แบบง่ายๆ หน่อไม้หวานครับผม ผมไปขุดมา ไปเอามาจากนั่นแหละครับ สวนผมนะครับ นี่ผักตำลึงทองกับผักบุ้งครับผม ไปเก็บมาครับผม เมนูบ่มีหยังหลายคือพี่น้อง ง่ายๆ ครับผม แจ่วปลาร้าครับพวกนี้ ใส่กันนี่ครับ แจ่วปลาร้าที่ผมตำครับผม เมนูง่ายๆ ครับผม มื้อนี้มาพี่น้องครับผม ขั้นแรกต้อง โอ้ ปลาดุกเนื้อแน่นมากเลย เนื้อแน่นแน่นพี่น้องดู ปลาดุกนาแท้ครับเนาะ ฝนกำลังสิตกร้อนมากเลยครับ พี่น้องครับผม กินนำกันครับ ปลาขาว ไข่เต็มห้องพี่น้องเอ้ย ครับผม พี่น้องออกกลาง แจ่วปลาร้า หน่อไม้หวานของ หวานแท้พี่น้อง ครับ ครับ มาครับพี่น้องครับผม ผักบุ้ง นี่ตำลึงทองเด้อพี่น้องเด้อ กินได้ครับผม หวาน ปลาขาว ไข่ลูกโตพี่น้อง หว่านแหอะไรมาครับ เลยถ่ายให้เบิ่งครับตอนไปหา หอม หน่อไม้บงหวาน หวานแท้ครับ แจ่วน้ำปลาร้า ใส่ใบมะกรูด ข้าวเหนียวจ้ำเบะเบะ ไข่ปลา ฟ้าร้องตึมๆ พี่น้อง บ่ตกฮ้อนคักครับพี่น้องเอ้ย ตกมาแม่ ส้มเนาะ ตั้งน้ำ เหมียวเหมียวกินปลานำดอก เอา โอ้ แซ่บขนาดนั้นเลย ปลาดุกนา แกะบ่ได้เลยครับ ต้องเอาซ้อนขูด ขูดออกครับพี่น้อง มันแน่น ว้าย แน่นคัก ไข่อีกต่างหาก ผมเอาไปปล่อยหลายตัวแล้วครับ มันไข่งานเนี่ย เอา พอให้ เอา ให้เหมียวเหมียว พุงมันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หน่อไม้บงหวาน อยู่บ้านทุ่งบ้านนาก็หากินแบบนี้แหละพี่น้อง ได้ง่ายครับ บ่ต้องไปซื้อครับผม ปลาดุกก็บ่ได้ซื้อ ปลาขาวบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อจักอย่างเลยครับ หน่อไม้ปลูกได้ สวนเอง ผักตำลึงเฮาก็เก็บเอง ผักบุ้งครับผม วิถีอีสานครับผม ผักบุ้ง ฮ้อนครับ ฝนที่ตกครับ ปลาดุกสุดยอดครับ กินบ่เบิดแล้วครับ ไข่มัน ข้าวเที่ยงบ่ได้กินนะครับนี่ เย็นยามแลงทีเดียว 5 โมงแล้วมั้งครับ สุดยอดน้องมากเลยครับผม พี่น้อง FC มันเข้ากันดีแท้ ลวกผัก ต้มหน่อไม้ นึ่งหน่อไม้หวาน ปิ้งปลา ตำแจ่วพี่น้องเอ้ย แซ่บ สุดยอดครับ ผักตำลึงฮ้องหวานหวาน จ้ำแจ่วเป๊ะเป๊ะ พี่น้องท่านใดเข้ามารับชม เราติดตามคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ อ้าว เหมียวๆ ลูก ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยครับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีครับพี่น้อง